วันนี้ก็มาดูหนังเรื่อง Shadow in the Cloud ประจัญบานอสูรเวหา ถ้าใครดูโปสเตอร์หนังเรื่องนี้ก็จะเหมือนกับ จะหนังขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าหรือเปล่า แอคชั่นเยอะๆหรือเปล่า ปูล้างผลาญหรือเปล่า เปิดเรื่องมาอลังการโฉงฉางหรือเปล่า อาจจะไม่ขนาดนั้น เนื้อเรื่องกล่าวถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในกองทัพอากาศแล้วกัน ได้รับภารกิจมาบอกว่าให้เอาของชิ้นเนี้ยไปส่ง แล้วก็ขึ้นเครื่องโดยกระทันหัน ก็ขอขึ้นเครื่องฉุกเฉิน บอกว่ามีภารกิจ แล้วก็ได้รับคำสั่งจากเบื้องบนมา ให้รีบเอาของไปส่งก็ขึ้นไป หลังจากนั้นก็โดนตะเพิดให้ลงไปอยู่ใน อะไรอ่ะ
หอยิง หอยิง
เออ มันอยู่อยู่ใต้เครื่องอ่ะ ส่วนใต้เครื่องที่เป็นพลปืนที่อยู่ใต้เครื่อง อยู่ในคุดคู้อยู่เล็กๆ ที่เป็นกระเป๋อเล็กๆ อยู่ใต้เครื่อง ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างนั้น และก็มี อสูรร้าย คล้ายๆกึ่งมนุษย์กึ่งกึ่งค้างคาว ก็มาตามรังควานเครื่องบินลำนี้ จนเกิดเหตุชุลมุน แล้วก็มีเครื่องบินกองทัพญี่ปุ่น ที่ก็ไล่ยิงประมาณนั้น มันบอกหรือต้องบอกมากกว่านี้ไหม
แค่นี้แหละ
พอแล้ว
<laughs>
<laughs> หนังมันก็เป็นหนังแอคชั่น thriller นะ พูดถึงว่า บรรยากาศลึกลับแล้วกัน
อืม
ในในยุคช่วงสงครามโลกที่สอง นะ
หนึ่งเก้าสี่สาม
ที่ ประมาณนั้นช่วงของสงครามโลกที่สองศัตรูก็คือญี่ปุ่น
อืม
การเดินทางครั้งนี้ก็เหมือนน่าจะเป็นเครื่องบินขนส่งหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าหรือลาดตระเวนไม่แน่ใจอะไรเงี้ย
อืม
ไหนก็เหมือนติดไปด้วย จริงๆหนังเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าจะบอกว่าสนุกก็พูดได้ไม่เต็มปากนะเพราะมันมี เพราะมันมีความ แปลกๆอะไรบางอย่างแล้วกันแต่ด้วยนักแสดงด้วยตัวอย่างที่ปล่อยมาหรือแม้แต่โปสเตอร์ที่บิ๊กบอกเมื่อกี้ ความเป็นหนังแอคชั่นมันก็เห็นชัดเจนว่ามันน่าจะไปแนวทางนั้นอะไรเงี้ยภาพโปรโมทต่างๆที่ปล่อยมาเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดเหมือนจะเป็นหนังที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นได้ระดับหนึ่งแล้วกัน
พลังดาราเรื่องนี้ผมว่าเขาก็อาจชัดเจน ใครที่เห็นหน้าโคลอี้ก็อยากไปดูอยู่แล้ว หนังเรื่องนี้ผมว่าจุดเด่น ผมประหลาดว่าไอ้หนังเรื่องนี้ไอ้อยู่ใต้ห้องเครื่องพลปืนนั่นน่ะ หูอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะ เหมือนติดอยู่ในแค่นั้นอ่ะ แต่สนุกมาก เล่าสนุกมาก
บอกได้ว่าครั้งแรกว่ามันเปิดเรื่องมาค่อนข้างหุ้ยเท่ว่ะมันเป็นหนังสงครามหนังแอคชั่นสนุกแน่นอนเริ่มท้าทายแล้วก็ต้องเฉลยปริศนาแต่ละอย่างแต่ละอย่างอะมันคืออะไรภารกิจมันคืออะไรต้องขึ้นเครื่องไปทำอะไร อ่ามันต้องไปเจอไอ้พวกนักบินเกรียนเกรียนลูกเรือเกรียนเกรียนแล้วมันเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ต้องทำภารกิจนี้มันต้องรับสุดยอดและต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนในภารกิจในหนังเรื่องนี้
อืมอืม
แต่พอพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยกับความจริงจังของเรื่องแต่มันเปิดไพ่มาทีละใบเนี่ยเอาจริงๆจะเล่นอย่างนี้กันใช่ไหมอ่ะเราก็พอรับได้แล้วก็ดูจนจบว่าถ้าอยู่จะเล่นอย่างนี้ก็ดูได้ไปไปพาไปหน่อยอืมก็สนุกดีหนัง
มันก็มีสองแง่นะ คือมุมหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเวอร์ไป set up มาว่ามันเป็นสงครามโลกครั้งที่สองมันไม่ใช่แบบเป็นหนังไซไฟหรืออะไรเงี้ย แต่แอคชั่นบางอย่างมันหลุดโลกไปหน่อย แต่ด้วยการ set up บางอย่างอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าความแปลกประหลาดความเพี้ยนพวกนี้ มันเหมือนจะ <laughs> เกิดขึ้นได้อ่ะเหมือนรอเวลาเกิดมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ที่ชอบจริงๆอ่ะเป็นเรื่องของสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายในเนื้อเรื่องที่มันธรรมดานี่แหละ คือไม่รู้เขาตั้งใจหรือเปล่านะเพราะอย่างถ้าใครดูจนถึง end credit เนี่ยก็จะเห็นว่า มันก็พูดถึง สภาพของ ทหารผู้หญิงที่อยู่ในกองทัพในยุคนั้นที่ไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ด้วยส่วนหนึ่งปัญหาความรุนแรงในครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งที่มันแทรกๆไว้อยู่นะถึงจะไม่ชัดเจนแต่มันก็มีอยู่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมองว่าไอ้จุดเนี้ยคือจุดแข็งการที่มีผู้หญิงคนเดียวอยู่บนเครื่องบินการโดนดูถูกเหยียดหยามทางเพศสภาพบางอย่างมันก็เกิดขึ้น หรือแม้แต่ต้องการพิสูจน์ตัวตนบางอย่างว่า ผู้หญิงก็ทำงานเป็นนักสู้เป็นทหารเป็นนักรบได้ไม่ต่างจากผู้ชายเงี้ย เก่งกว่าด้วยซ้ำไปคุณรู้ป่ะฉันมีประสบการณ์แค่ไหนเนี่ยบางคนเพิ่งมารบครั้งแรกด้วยซ้ำแต่ด้วยความเป็นผู้ชายมันดูถูกผู้หญิงแล้วตัวหนังมันคือแทบจะแอคชั่นบ้าพลังเลยนะแต่ว่ามันมีเรื่องราวพวกนี้แอบๆอยู่นิดๆหน่อยๆซึ่ง ถ้าไปจับจุดนี้ได้ก็จะรู้สึกว่าเออหนังมันมีอะไรที่แอบไว้อีกเยอะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องราวของสัตว์ประหลาดเนี่ยจริงๆคอนเซ็ปต์นี้ถือว่าทำมาได้ดีเพราะว่า มันเหมือนอะไรนะสมัยก่อนเขาเรียกว่า Twilight Zone อ่ะ
อืม
เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องที่แยกไม่ออกว่าจริงหรือเท็จนะเป็นตำนานเพราะว่าถ้าใครเคยดู Twilight Zone มันจะมี Twilight Zone The Movie อยู่ตอนหนึ่งที่เป็นเรื่องบนเครื่องบินเหมือนกัน ที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเห็นสัตว์ประหลาดกำลังแทะปีกเครื่องบินอยู่และพูดให้คนในเครื่องบินฟังไม่มีใครเชื่อเลยทุกคนหาว่ามันบ้าจนเขาต้องจับมันมัดไว้แล้วเอาเครื่องบินลงฉุกเฉินเพราะนึกว่ามีคนบ้าในเครื่องบินแต่พอไปตรวจห้องเครื่อง
อืม
จริงเจอสัตว์ประหลาดจริงๆนอนตายในห้องเครื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องราวลึกลับเป็นเรื่องที่หาคำอธิบายไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งหนังมันน่าจะดึง element ตรงนั้นมาใช้ในหนังเรื่องนี้ เพื่อที่จะหลอกล่อไม่ใช่หลอกล่อสิเพื่อที่จะแบบ set up mood ตัวละคร mood เนื้อเรื่องว่านี่มันคือตำนานของสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งที่มารังควานการบินเที่ยวนี้แต่คนที่เห็นกับคนที่ไม่เห็น เชื่อไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันเลยเกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่างแถมยังพ่วงไปกับการเป็นมีเรื่องของเพศสภาพเข้ามาอีกมันก็เลยกลายเป็นความกดดันกลายเป็น เงื่อนไขของตัวละครที่ทำให้ต้องพิสูจน์โน่นนี่นั่นขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งก็มองว่าเออมันเป็นมันเป็นจุดขยายมากกว่าแล้วก็เทคนิคการเล่าเรื่องที่เน้นความอึดอัด มันก็เหมือนช่วยเราอ่ะคือตัวละครอึดอัดอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เงี้ยมันก็เลยเสริมๆกันนะส่วนนี้ที่มองว่าเป็นอย่างนั้น
อืม อืม มันมีความเลี่ยนเนาะหนังนี้อาจจะเลี่ยนใครเลี่ยนฮอลลีวูดก็ อาจจะเลี่ยนไปหน่อยว่า พยายามจะสอดแทรกประเด็นสังคมเข้ามา ถ้าตัดความเลี่ยนออกไป มันก็ทำได้ดีนะ ไอ้ยี่สิบนาทีแรกสามสิบนาทีแรกที่มันเอาผมอยู่คือ การต่อ dialogue เราก็รู้แล้วแหละว่าโอเค Dialogue ที่มันสนทนากันระหว่างนางเอกที่อยู่ใต้ห้องเครื่องที่เป็นพลปืนเนี่ยกับไอ้พวกผู้ชายที่อยู่ด้านบนเครื่องทั้งหมดที่ควบคุมอยู่เนี่ยไอ้ dialogue แบบนี้เนี่ยมันมันพยายามจะสื่อถึงเรื่องเฟมินิสต์อยู่แล้วโอเคเรารู้ชัดเจนเพราะ dialogue มาเต็มแน่นอนนะโอ้โหพูดซะขนาดนั้นจะไม่รู้เหรอแต่ว่าโอเคถ้าตัดความลื่นออกไป มันเข้ากับบริบทได้ดีนะมันมันใช้ได้มันดูกลมกลืนมันดูแบบเอาสภาพแวดล้อมสถานการณ์เนี้ยมาชูความเป็นอยากจะเล่าเรื่องเฟมินิสต์ผมว่า
อืม
เออดีทำดี
ถ้ามองจริงๆมันเหมือนกับว่ามันมันทื่อไปหน่อยแค่นั้นเองมันตรงไปตรงมา
อืมนั่นเออมันมัน เออมันมันชัดเจนว่าเออมันตรงมันมัน
อืม
เออ
ทุบดินไปเลย
ใช่อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกมันทำได้ดีคือการให้รายละเอียดตัวละครนะคือหนังบางเรื่องที่เป็นหนังสงครามหรืออะไรบางอย่างเออถึงจะรู้สึกนะว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตัวละครอะไรมากมายหรอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทำให้เราจำได้ว่าใครเป็นใครนะนี่คือการ set up ที่ถือว่าได้ผลส่วนหนึ่ง
เออ
ช่วง set up ตัวละครเนี่ยเราเห็นแค่เสียงกับเทคนิคบางอย่างที่มันพยายามจะนำเสนอตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแต่ว่าด้วยความโดดเด่นของบุคลิกที่อาจจะบอกว่าทื่อไปไหนก็ตามนะแต่ด้วยความที่มันชัดเจนขนาดนั้นเราจำได้นะการที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักตัวละครเพื่อให้เนื้อเรื่องเดินไปได้เนี่ยเลยสำคัญซึ่งหนังมันก็ทำได้ทำได้ระดับหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวละครหลักก็เหมือนจะเน้นแค่นางเอกคนเดียวอะไรเงี้ยอีกส่วนหนึ่งก็คือแอคชั่น
อืมแอคชั่น
ซึ่งก็มองว่าไม่ได้มีเยอะมากนะถ้าพูดถึงว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นมันก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากด้วยซ้ำไปการที่สถานการณ์บีบบังคับให้ตัวละครอยู่ในเครื่องบินพื้นที่แคบๆแล้วก็การต่อสู้กลางอากาศที่โดนไล่ล่าก็อาจจะมองว่าทำได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าหนังมันทำได้ไม่ดีมากพอก็คือการที่ต้องให้รู้สึกว่าให้ความรู้สึกถึงการติดกับอะ หนีไปไหนไม่ได้ศัตรูรอบด้านเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็ไม่เชื่อปีศาจการลุกไล่ข้าศึกที่เป็นศัตรูที่เป็นทหารญี่ปุ่น ก็ไม่ลดละเนี่ยไอ้ส่วนนี้ยังมองว่ามันมันไม่เข้มข้นมากพอหรือเปล่าไม่รู้นะรู้สึก
อืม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 
รู้สึกอย่างนั้นมากกว่าว่า
เออเออ
ยังไม่กดดันมากพอถ้าเรานั่งคิดอยู่ว่าโอ้โหทั้งสามเรื่องปัญหาสามอย่างมากดดันตัวละครตัวนี้เนี่ยนะโอ้โหหาทางออกยากมากมันคงจะ อึดอัดน่าดูการที่จะพ้นภารกิจครั้งนี้ได้คงยากน่าดูอะไรเงี้ยแต่ว่า หนังมันก็อาจจะง่ายๆไปนิดนึงคลี่คลายอะไรบางอย่างก็ ถือว่าทำออกมาได้ไม่ได้เข้มข้นมากพอ
ข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าโอเคหนังเฟมินิสต์ที่เราดูกันมา สี่ห้า ปีหลังที่มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆและหนังประเภทเฟมินิสต์เราก็เห็นขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งมันจะต้องมีบทบาทให้ผู้หญิงได้ต้องพิสูจน์ด้วยการใช้กำลัง หรืออะไรบางอย่างมันไม่ได้เห็นถึงความเป็นคนของเขาขนาดนั้นนะหนังเรื่องนี้ผู้หญิงต้องพิสูจน์ด้วยการต้องกู้โลกได้อะไรเงี้ยถึงจะยอมรับกูใช่ไหมต้องกู้โลกขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นภาพอย่างเงี้ยมาเยอะผมก็รู้สึกว่ามันเดิมๆไปหน่อย ผู้หญิงจะมีประโยชน์ถูกยอมรับเห็นค่าของความเป็นคนของเขาเนี่ยต้องถึงขนาดต้องมีความเชี่ยวชาญมีความขนาดนั้นใช่ไหมอ๋อเป็นคนเฉยๆนี่ไม่เห็นค่า
ยังมองว่าปัญหาเรื่องการ set up เรื่องการน่าเชื่อถือเนี่ยมัน set up ไอ้ความน่าเชื่อถือมันโอเคแล้วนะ แต่แอคชั่นบางอย่างต่างหากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจอมากกว่าที่มันแบบว่าไม่ไหวเวอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เนื้อหามันไม่น่าจะนำพาถึงจุดนั้นได้อะคือถ้าคุณทำมันเข้มข้นให้มันกดดันให้มันเอาชีวิตรอดที่มันดู realistic มากกว่านี้โอ้หนังมันจะแรงมากเลยนะหนังมันจะแบบโอ้โหทรมานมากการที่ติดอยู่ในห้องแคบๆการที่ต้องดิ้นรนทุรนทุรายการต่อสู้ทั้งทางอารมณ์ที่แบบโดนดูถูกเหยียดหยามทั้งความต้องการส่วนตัวทั้งภารกิจ อะไรเงี้ยทุกอย่างมันโคตรกดดันเลยนะถ้ามันเล่าแค่เนี้ยคุณไม่ต้องเวอร์เลยนะคุณสามารถเล่าให้มันเข้มข้นได้โดยที่แบบไม่ต้องมีภาพแอคชั่นอะไรที่มันหลุดโลกขนาดนี้แบบที่หนังมันนำเสนอก็ได้อะไรเงี้ยถึงจะน้อยนะแต่พอมันมีแล้วมันทำลายอรรถรสการดูหนังเรื่องนี้ไปหน่อยนึงอ่ะจริงๆอย่างที่บอกว่ามีไม่กี่ฉากที่มันให้รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดเพี้ยนเกินไปอ่ะแต่พอมีปุ๊บอ่ะมันทำให้ส่วนอื่นที่มันทำมาดีอ่ะโดนติดลบไปด้วยเลยนะกลายเป็นว่าไอ้เรื่องสัตว์ประหลาดเนี่ยกูเชื่อเลยนะสัตว์ประหลาดเนี่ยมาเลยเออปีศาจแบบนี้ในโลกลึกลับในยุคนั้นถ้าพูดถึงยุคสมัยนะมันก็เป็นยุคสมัยที่ความลึกลับมันยังมีอยู่เยอะมีเรื่องเล่าเยอะสัตว์ที่หน้าตาไม่คุ้นเคยที่ปัจจุบันมันสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีที่เราเห็นตอนนี้เราอาจจะตกใจก็ได้ว่ามันมีสัตว์แบบนี้อยู่ด้วยเหรอ
อืม อืม
มันก็ set up ได้ถึงขนาดนั้นแล้วนะถึงความน่ากลัวความน่าสงสัยความที่จะมี สิ่งลี้ลับสิ่งแปลกประหลาดอะไรเงี้ยมันทำได้ถึงขนาดนั้นแล้วแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเล่นมากเกินไปอ่ะฉีกกฎเกณฑ์ตัวเองมากเกินไปหรือก้าวข้ามเส้นแห่งความน่าเชื่อถือบางอย่างนิดเดียวอ่ะแค่นั้นเลยมันทำให้แบบหลังจากนั้นถึงจำได้ดีอ่ะคุณก็ยังมีจุดบอดอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบอ่ะนิดนึงว่าหนังเรื่องนี้มัน มันทำให้เรารู้สึกผิดหวังนิดนึงแล้วกัน
ที่มันเอาหนังเอาอยู่เนาะผมว่ารู้สึกว่าพลังดาราแหละเล่นดีเล่นดีอยู่เล่นดีเล่นดี
อืม ใช่ส่วนหนึ่งที่มันตามได้จริงๆก็คือนางเอกอะไรต้องบอกว่าเขาพิสูจน์แล้วว่าแอคชั่นเขาว่าเล่นได้ดีดราม่าเขาว่าเล่นได้ถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่นักแสดงคนนี้นำเสนอออกมาผ่านตัวละครตัวนี้มันน่าเชื่อถือขนาดที่เราสามารถตามตัวละครตัวนี้ได้ถึงตอนจบมันแทบจะเป็น เอ่อ one woman show แล้วกันไม่ใช่ one man show นะ one woman show เราตามผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลยเพราะว่าตัวละครอื่นตัวประกอบมาเลยพูดง่ายๆตัวประกอบจริงๆอ่ะ
อืม
คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้หนังเราสามารถดูจนจบได้
อืม ให้คะแนนเลยปะ
ต้องบอกว่าหนังไม่ได้แย่แต่ก็มีข้อดีที่ทำให้ดูได้เพลินๆก็ให้ที่ หกจุดห้า คะแนนครับ
หกจุดห้าคะแนน
ด้วยความที่นางเอกอุ้มภารกิจเนี้ยไว้คนเดียวทั้งเรื่องเหมือนโซโล่เดี่ยวคนเดียวทั้งเรื่องแล้วก็ไอ้ผู้ชายที่เปิดตัวมาเก่งๆมาดดีๆทั้งหมดเลยนะแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร <laughs> เหมือนโซโล่อยู่คนเดียวแล้วก็เรื่องมันค่อนข้างแปลกๆเนาะ ก็ให้อยู่ที่ห้าคะแนน
ห้าคะแนน
อืม
สำหรับผมผมว่าเมื่อไม่คาดหวัง
ก็ไม่ผิดหวัง
ก็ไม่ผิดหวัง เอ่อ ผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันรู้สึกเหมือนกับว่าได้ดูหนังที่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วกัน เหมือนดูละครอย่างที่ผมบอก มันอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง แต่นั่นแหละ เป็นหนังดูทั่วไปที่ดูสนุกแล้วกัน ถ้าไม่คิดอะไรมาก ให้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ สิริรวมคะแนน Doc หนังเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสาม คะแนน ยังรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดูสนุก เป็นหนัง
อืม
บันเทิง เรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้น ดูง่ายดูไม่ยาก แต่นั่นแหละ ใครที่เลี่ยนง่ายหน่อย อะไรที่มันตรงโฉงฉางเกินไปหน่อย เบื่อละครอะไรเงี้ย อาจจะ อาจจะไม่ได้ enjoy มากนัก ก็เลยอยู่ที่ตัดสินแล้วกัน ใครที่ไปดูมาแล้วก็มาคุยได้ ในช่อง Doc หนังของเราก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ สองช่องทางทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ครับ Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอทั้งสองช่องทาง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ